ส่วนหนุ่มกันนภัทรในเรื่องนี้ รับบทเป็นวนัสเพื่อนชายคนสนิทของอังสุมาลิน ที่ยังคงความหล่อเข้มๆแบบไทยๆในเครื่องแบบชุดทหารค่ะ
ก็มีใส่ชุดทหารด้วยครับผมก็คุ้นๆนะเพราะว่า <laughs> เราก็ใส่ชุดทหารมาจากนิไซงอนแล้วครับแต่ว่าวันนี้เป็นทหารแบบ ชุดทหารของประเทศไทยครับเรื่องนี้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างล่ะครับก็คงต้องเตรียมตัวเรื่องของเดี๋ยวกะจะไปซื้อหนังสือมาอ่านครับหนังสือคู่กรรมเลยเพราะว่าพี่กวางกมลชนกเนี่ยซึ่งเป็น คุณป้าของกันในเรื่องลูกพี่ลูกน้องนะครับซึ่งเป็นรับบทเป็นอังสุมาลีมาก่อนเนี่ยก็แนะนำให้การอ่านหนังสือคู่กรรมครับเพราะว่าพี่กวางเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ่านมา3รอบก็คือแนะนำให้การอ่านสักรอบหนึ่งครับผมก็จะได้รู้ที่มาที่ไปของตัวละครแล้วก็เรื่องราวว่าเป็นยังไงครับ
นอกจากนี้ยังมีนักแสดงคุณภาพอีกคับคั่งที่ขนกันมาถ่ายทอดความเป็นอมตะของวรรณกรรมชิ้นเอกเรื่องคู่กรรม และโศกนาฏกรรมความรักท่ามกลางสงครามในเวอร์ชันนี้จะลงเอยเช่นไร อีกไม่นานเกินรอได้ชมกันแน่นอนค่ะ